สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป .6 ทุกๆคนวันนี้มาเจอครูอุ้มอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มนำความรู้ดีๆมาฝากด้วยวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันลูกเรื่องการพูดเพื่อแสดงความรู้จากเรื่องที่ฟังอ่าประเด็นสำคัญก็คือการพูดเพื่อแสดงความรู้แสดงว่าเราจะต้องไปฟังสิ่งที่เป็นความรู้ถูกไหมอ่าพอฟังเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องถ่ายทอดหรือพูดออกมาให้ผู้ฟังได้ยินแล้วก็รับทราบในสิ่งที่เราไปได้ฟังมาอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้มาเด็กป .6 เรื่องนี้ไม่ยากเลยลุยลูกการพูดเพื่อแสดงความรู้เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรมาขั้นตอนที่หนึ่งนะ <laughs> ครูอุ้มจะมาทำไมนะคะ <laughs> อ่ะโอเคมาขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งของการฟังก็คือฟังเรื่องนั้นตั้งแต่ต้นจนจบไม่ว่าเราจะฟังจากสื่อใดหรือฟังจากบุคคลก็ตามฟังตั้งแต่ต้นจนจบลูกให้เขาพูดมาพูดพูดมาให้หมดนะแล้วเราก็ฟังให้ครบถ้วนอันนี้คือหลักที่หนึ่งเลยฟังตั้งแต่ต้นจนจบว่าเขาพูดว่าอะไรสองใช้หลัก ห้า ดับเบิลยู วัน เอช อันเนี้ยใช้ได้เสมอหลัก ห้า ดับเบิลยู วัน เอช ก็คือ who what where when why และ how ลูก who who คืออะไร who คือใคร what ทำอะไร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ why ทำไมแล้วก็ how อย่างไรจับใจความให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่และทำทำไมอันนี้ลูกพอหนูจับใจความได้แล้วฟังเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบใช้หลัก ห้า ดับเบิลยู วัน เอช แล้วหนูจะได้ใจความสำคัญของเรื่องนั้นมาแล้วคราวนี้ขั้นตอนที่สามก็คือพยายามหาข้อคิดหรือว่าประโยชน์ที่ได้จากเรื่องที่เราฟังอ่าอันนี้เราพูดเพื่อแสดงความรู้ดังนั้นเรื่องที่เราไปฟังเนี่ยเราฟังความรู้เราพยายามหาข้อคิดให้ได้หาประโยชน์ให้ได้ว่าเรื่องที่ฟังเนี่ยมันมีข้อคิดอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรบ้างอันนี้คือเราจะต้องหาแล้วลูกนะเพื่อจะนำข้อคิดและประโยชน์ที่ได้เนี่ยนำไปพูดให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฟังโอเคอันนี้คือขั้นตอนสามขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สี่ลูกนำข้อมูลทั้งหมดมาเรียบเรียงเวลาเรามาเรียบเรียงเนี่ยเรียบเรียงให้เราอ่านแล้วเราเข้าใจนะลูกเวลาเราจะไปพูดเนี่ยเราจะต้องเรียบเรียงให้เราอ่านแล้วก็เข้าใจตั้งแต่ต้นจนจบอ่าลำดับเหตุการณ์มาเลยลำดับเหตุการณ์ที่หนึ่ง สอง สามอันนี้คือการเรียบเรียงอ่าเราจะได้ไม่พูดแบบวกวนโอเคไหมอันนี้นำข้อมูลมาเรียบเรียงและห้าลูกพูดตามลำดับเนื้อหากระชับและไม่วกวน ครูอุ้มมีสองสถานการณ์ให้เลือกนะสถานการณ์แรกก็คือพูดแบบเยอะๆเยอะๆๆๆแต่ใจความมีนิดเดียวกับอีกสถานการณ์ที่สองพูดน้อยอ่าพูดน้อยแต่ผู้ฟังเนี่ยได้น้ำได้เนื้อนะไม่ใช่ได้น้ำได้เนื้อไปเยอะๆเลยอันนี้ก็คือเราจะต้องพูดตามลำดับเนื้อหาทั้งหมดจะต้องกระชับไม่วกวนเรียงลำดับเหตุการณ์ไปเรื่อยๆเน้นแต่เนื้อน้ำไม่ต้องนะลูกนะโอเคไหมโอเคนะทั้งหมดนี้คือการพูดแสดงความรู้จากเรื่องที่เราได้ฟังมามา ทบทวนหลัก ห้า หลักการของเรา หนึ่ง ฟังเรื่องนั้นตั้งแต่ต้นจนจบ สอง ใช้หลัก ห้า ดับเบิลยู วัน เอส ลูก สาม หาข้อคิดและประโยชน์จากเรื่องที่ฟัง เพื่อนำข้อคิดและประโยชน์เนี่ยไปให้ผู้ฟังได้รับทราบ สี่ นำข้อมูลทั้งหมดมาเรียบเรียง และ ห้า พูดตามลำดับเนื้อหากระชับและไม่วกวน โอเคไหมห้าขั้นตอนครูอุ้มก็หวังว่าไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กป .6 เนาะเพียงเท่านี้เด็กๆก็จะสามารถที่จะพูดให้ผู้ฟังได้ฟังตามเรื่องที่เราได้ฟังมาแล้ว โอเคปะโอเคเนาะตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้ว พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ น้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้ม ถูกใจไหมเอ่ย ถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับ ตรงนี้เลย